บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ข้าวหลาม จากร้านบังเทนนะครับ ข้าวหลามไส้ต่างๆ อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้ก็ พามาออกช่องเนาะนี่ พามาออกนะครับช่อง นี่ วันนี้มาให้ดูข้าวหลามบังเทนนะอะไรนะ <laughs> นี่ทุกคน นี่ข้าวหลามบังเทนเนาะวันนี้มารีวิวให้ดูเล็กน้อยเนาะ ข้าวหลามบังเทนสูตรใหม่นะครับ อันนี้ก็จะทำมาแบบใหม่นะรูปแบบใหม่หลังจากที่ ข้าวหลามบังเทนเป็นข้าวหลามทุบเนาะหลักๆก็เป็นข้าวหลามทุบเนาะแต่ว่า วันนี้ก็บังเทนมีสูตรใหม่นะครับเป็นข้าวหลามเป็นทรงกระบอกแก้วน้ำแบบนี้เนาะอันนี้ก็ที่สั่งมาก็เป็นไส้ฝอยทอง นี่ครับ และก็เป็นไส้ ข้าวโพด อันนี้ก็เป็นไส้เผือกเนาะ นี่ มาจอบไส้ไหน
เกี่ยวกันเกี่ยวกันกล้ำ
<laughs> จอบต่างซ้ำเนาะ <laughs> นี่ เดี๋ยวมาตักดูไส้ข้าวโพดเนาะ นี่ไส้ข้าวโพด นี่ทุกคน กล้องไม่โฟกัสเนาะไม่ค่อยชัด นี่ จะเป็นข้าวโพด ข้าวเหนียวและก็ หัวกะทิเนาะแบบนี้เลย กินไหม
กินได้
กินเองอ่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
<laughs> อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยนะ เดี๋ยวกินด้วย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อย โอเค ข้าวหลาม จากร้านบังเทนนะครับข้าวหลามไส้ต่างๆวันนี้ที่ให้ดูก็คือไส้ฝอยทองเนาะ ไส้ข้าวโพดและ ไส้เผือกนะครับ ใครสนใจที่จะ อยากลองเนาะอยากทานดูก็ หาซื้อได้ตามห้างมัสยิดทั่วไปนะครับที่ว่าร้าน ข้าวหลาม บังเทนข้าวหลามทุบเนาะ จะเจอกับบังเทนตามห้างมัสยิดต่างๆ กินเองไหม <laughs> เอาเลยไหม ตัวเนาะ
กินเตียงเตียงลูก
โอเค กินกับกาแฟก็อร่อยนะทุกคน อันนี้ก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุม